ลูกชิ้นจาก Infinite Automobile ค่ะ เราพามาดูงาน Test Drive นะคะ ที่เราจัดอยู่ที่ Craft Estate Cafe นนทบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในงานบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ซึ่งในงานนะคะ ลูกค้าก็จะได้ Test Drive ได้ลองขับรถจริง ก็ได้สัมผัสทั้งภายในภายนอกว่ารถ AVATR วันวันของเราเนี่ยสวยงามแล้วก็ขับขี่นุ่มสบายแค่ไหน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาเนี่ยก็จะได้ทานเครื่องดื่มเย็นๆครัวซองเบเกอรี่อร่อยๆจาก Craft Estate ด้วยค่ะ
เป็นการ test drive ครั้งแรกเนาะก็ประทับใจนะคะ มีพนักงานดูแลการลงทะเบียน แล้วก็มีพนักงานที่มาช่วยดูแลเรื่องของ test drive ดีค่ะ ตื่นเต้นดี มีระบบอะไรแปลกใหม่เนาะ
เอ่อเมื่อกี้ได้ลอง test จริงก็ค่อนข้าง Amazing เนาะเปิดโลกมากเลยอะมันทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดเยอะ แล้วก็ concern ที่สุดก็คือเรื่องสมรรถนะช่วงล่างว่าแบบสู้รถยุโรปได้ไหม เอาจริงๆเหมือนกันเด๊ะเลย เหนือกว่าอีก เหนือกว่าด้วย option ต่างๆ ที่มันแบบมันล้ำไปโลกหน้าแล้วอะประทับใจมากๆค่ะ ถือว่าเลือกสถานที่ได้โอเคค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มี catering ให้กินเล็กๆน้อยๆจะได้ไม่ไม่ไม่รถซิ่งมากค่ะ กินมากเดี๋ยวอ้วก <laughs>
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากที่จะลองขับ ลองสัมผัสรถจริงของ AVATR ของเรานะคะว่าจะสวยและขับนุ่มสบายแค่ไหนนะคะ เราจะมีกิจกรรม Test Drive แบบนี้ค่ะ ตามคาเฟ่หรือตามสถานที่สวยๆต่างๆนะคะ ได้ทุกๆเดือนเลยค่ะ ใครที่สนใจข้อมูลแบบนี้หรือสนใจกิจกรรมแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะต้องติดตามที่เพจ Facebook AVATR Infinite Automobile ค่ะ